ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอก9เล่า10ค่ะ เอาละค่ะงานนี้นะคะ ทุกคนค่ะรองแต้มของเรานะคะ ก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนะคะ เรื่องจากที่บิ๊กโจ๊กแล้วก็ท่านตำรวจไตรรงค์นะคะ ที่ออกมีประเด็นถกเถียงกันไปถกเถียงกันมา แล้วก็มีคุณอัจฉริยะนะคะ ที่ออกมาแฉนะคะ เกี่ยวกับตำรวจสวยพนันแล้วก็มีการซื้อขายตำแหน่งนั่นเองค่ะรองแต้มยังบอกนะคะว่าอยากให้ทุกคนนะคะแยกแยะนะคะ อย่ารวมหรือว่าเหมารวมตำรวจไทยเรานะคะ เพราะว่าคนดีๆก็มีอีกเยอะนะคะ ส่วนคนชั่วๆเราค่อยจัดการไปนั่นเองค่ะ นะคะ พอสองคนนี้มีประเด็นกันขึ้นมาทำให้ตำรวจนะคะ หรือว่าการทำงานของตำรวจหรือว่าองค์กรเนี่ยเสียชื่อเสียงนั่นเองค่ะทำให้ตำรวจของเรารู้สึกแบบมีกลิ่นนั่นเองค่ะทุกคนค่ะไม่อยากให้สองคนนี้ทะเลาะกันนะคะ ถ้าสองคนนี้ไม่ทะเลาะกันนะคะ ป่านนี้นะคะตำรวจเราเนี่ยประชาชนคงไม่หมดความศรัทธานั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังคลิปนะคะ รองแต้มในการพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันได้เลยค่ะ
ผมบอกให้ฟังเลยว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
น้องเห็นไม่มีเรื่องอะไรมั่ง
อืม
มีสองคู่นี้นะที่ทะเลาะกันนะ
ครับ
แฉกันไปแฉกันมา
ครับ
คนนั้นกล่าวหาคนนี้กล่าวหาคนนั้นเราก็ต้องดูเลยว่า ไอ้สองคนมึงนั่นแหละที่มันมีปัญหาองค์กรตำรวจเขาไม่ได้มีปัญหาเลยแต่มึงไปลากองค์กรตำรวจให้มีปัญหาเพราะมึงทะเลาะกันสองคน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ที่ทะเลาะกันอะไรอ่ะก็เรื่องผลประโยชน์
ครับ
เรื่องอำนาจ
ครับ
มันจึงเป็นประเด็นนี้แล้วก็สาวไส้กันแล้วถามว่าไอ้คนสาวกับไอ้คนถูกสาวแม่ก็ไส้เน่าด้วยกันทั้งนั้น
อืม
แล้วคุณและประชาชนจะมาบอกว่าไอ้คนนั้นดีคนนั้นเลวได้ไงอ่ะมันไม่ได้มันต้องโทษไอ้สองคนนี่แหละ
ครับ
ที่ทำให้องค์กรเสีย
อืมครับอยากบอกว่าตอนนี้ประชาชนเหมือนเสื่อมศรัทธาวงการตำรวจพี่แต้มรู้สึกเสีย
ก็เสื่อมคือประชาชนเนี่ยเขา เอาละเขาไม่เชื่อมั่นศรัทธาตำรวจ เขาอาจจะ อะไรนะ ไม่ชอบตำรวจ
ครับ
ดังนั้นเวลาใครไปสะกิดแผลนิดหนึ่งตำรวจมันก็เหมือนแผลพอสะกิดแผลนิดหนึ่งมันก็
ครับ
เป็นน้ำหล่อน้ำเหลืองนะแตกมันก็กระเด็นมันก็เหม็นไง มันคนเลยก็ชอบแต่เราต้องยอมรับว่าประชาชนเนี่ยเขาเวลาเขาไม่เชื่อมั่นตำรวจเนี่ยเขาไม่เชื่อมั่นเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์นะน้องผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าตำรวจเนี่ย จับคนร้ายปีละเท่าไหร่คือเอาไปให้ศาลไปขึ้นศาลติดคุกอ่ะ
ครับ
มีใครชมเชยเขาบ้างไหม อ่ะ แต่คุณเอาประเด็นในสองคนมาแล้วมาบอกว่าไม่เชื่อมั่นตำรวจองค์กรตำรวจเลว
อืม
ที่จับมาพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบสวนทำสำนวนเนี่ยปีละกี่แสนเรื่องทุกวันเนี่ยมีคนมาแจ้งความคดีออนไลน์วันละ10,000 10,000คดีตำรวจแทบจะไม่ได้นอนน่ะ เราคิดถึงคนพวกนี้ไหม ตำรวจจราจรโบกรถตั้งแต่ตี 5ยัน 4 ทุ่มใส่เสื้อตัวเดียวไปไหนไม่ได้ขี้เกลือขึ้น มีใครชมเชยเขามั่งไหม ไอ้พวกนี้เป็นอาชญากรไหม ตำรวจตชด.ป้องกันชายแดนเนี่ยเขมรอยู่เนี่ย นั่นก็เป็นอาชญากรไหม ตำรวจโรงพักตำรวจในกรมปทุมวันก็แล้วแต่เนี่ยที่เดินเช้าเข้าเย็นเย็นต่างๆเนี่ยเป็นหมื่นเป็นพันคนน่ะไอ้นั่นเป็นอาชญากรไหม และไอ้คนไหนเลว คนไหนไม่ดี ด่าแม่งไปเลยเอามันออกจากราชการแต่คนดีก็ต้องปกป้องไว้ องค์กรไม่ได้เลวร้ายทุกวันนี้ที่มันเลวร้ายคือคน คือตำรวจไม่ใช่องค์กร
ทีนี้พี่แต้มบอกว่าถ้าบิ๊กโจ๊กมีหลักฐานก็ให้มาเปิดเผยอย่ามากล่าวหารวง
ก็ผมบอกแล้วไงไอ้เรื่องนี้เนี่ยไอ้ที่เขามากล่าวกันทุกวันนี้นะตอนนี้นะเป็นเรื่องเดิมที่เคยมีเรื่องนั้นเลยนะ เป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนทั้งนั้นเลยแต่เราไม่รู้ว่าทำไมต้องเอามาเล่นตอนนี้ ให้ไปฉุกคิดเอาทำไมไปเล่นตอนนี้แล้วทำไมต้องไปร้องกรรมาธิการคณะนี้กรรมาธิการตำรวจ ที่ดูแลโดยตรงแล้วก็เป็นสสทั้งนั้นเหมือนกันเผลอๆสับไปสับมาด้วยทำไมไม่ไปร้อง ทำไม มาร้องคณะนี้
ครับ
มันมีอเจนดาหรือเปล่าแล้วทำไมต้องเพิ่งมาร้อง
ครับ
แล้วมันใกล้จะเลือกตั้งแล้วมันมีอะไรหรือเปล่าประชาชนฉุกคิดหน่อย ใช่ไหม
มองว่าถ้ามีหลักฐานควรไปแจ้งความดำเนิน
โอ้แน่นอนคือถ้ามีหลักฐานแจ้งความเลยพอแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะได้เอาตำรวจออกจากราชการ ใช่ไหมคุณอย่าไปร้องคณะกรรมการร้องทุกข์ของท่านเรวัตนะ ถ้าไปร้องอย่างนั้นนะมันก็สอบสวนอีกนานอีก เห็นไหมอย่างที่เขาชี้มา200 คนเนี่ยมีคนบอกทำไมไม่ให้ออกจากราชการมันไม่ใช่อีกมันต้องไปอยู่กระบวนการเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาอีกต้องเอาหลักฐานมาแสดงกันอีกแล้วถึงจะชี้มูลอีก
เปิดชื่อตำรวจไปเลย
ก็ไปเลยเพราะคุณแจ้งแล้วคุณก็ไปแจ้งดำเนินคดีอาญาอีกได้ ก็มันจะได้ติดคุกมันจะได้ออกจากราชการ
เขามองว่าร้องแบบนี้ตำรวจมันเสียหาย
เสียหายทำเพื่ออะไรอ่ะ
การที่ผบ.ออกมาแถลงด้วยตัวเองมีผลไหมครับพี่แต้ม
คือจริงๆเนี่ยคนเนี่ยว่าผบ.เนี่ยไม่ออกมา ผมอยากจะถามน้องก่อน น้องเคยเห็นผบ.ทบ.เนี่ย ออกสัมภาษณ์ไหม ไม่เคยผบ.ทร.ออกไหม
ไม่
ผบ.ทอ.ออกไหมผบ.ทหารสูงสุดออกไหม
ไม่ครับ
เนี่ยผบ.ตร.ไม่ออกมาผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ได้ผิดเพราะเขามีโฆษก ทุกเหล่าทัพเขามีโฆษกออกมาพูด เขามีคณะเขามีจเลเขามีผู้รับผิดชอบแต่คนพวกนี้มาพูด แต่นี้ทุกคนก็บอก เอาผบ.ตร.มาอยู่ในวังวนที่มึงทะเลาะกัน กลายเป็นคนก็มาด่าผบ.ตร.เพราะที่มึงทะเลาะกันมึงทะเลาะกันและคดีเนี่ยมันจบไปแล้วด้วยนะคดีมันถึงสอบสวนอยู่ที่อัยการอยู่ปปช.หมดแล้วและผบ.จะออกมาทำไมอ่ะผมบอกให้ฟังเป็นผมบอกว่าผมไม่ออกด้วยนะ
เกินตัว
เอ้า ก็แอบบอกให้ร้องเพลง ยังด่าเลย
เหมาะไหมครับพี่แต้มในมุมตำรวจเก่าให้ร้องเพลง
อ้าว
เชิดชู
น้องรู้ไหมผมบอกให้ฟังผมเป็นผู้การสมัยก่อนผมอยู่ตำรวจเวลาชักเคารพธงชาติ
ครับ
เคารพเสร็จต้องปฏิญาณตนปฏิญาณตนนะ คติอุดมคติตำรวจเช่นบอกว่าเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน
ครับ
อดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาภผล ดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาทหรือยุติธรรมอะไรอย่างนี้นะก็ท่องทุกวันไอ้นี่ท่องกันมาตั้งโรงเรียนในร้อยอ้าวพอโรงเรียนในร้อยจะมีอีก ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ อะไรอีกไม่รู้ผมจำไม่ได้เขามีปฏิญาณ
อ๋อมีอยู่แล้ว
แต่ไอ้นี่ผมที่เข้าใจว่าคนคงอาจจะทำเกินว่าผมไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมไงพอเพิ่มตัวนี้คนก็เลยว่าแต่จริงๆตำรวจก็ปฏิญาณอยู่แล้ว
อ๋อแปลว่าแต่มันเพิ่ม keyword ที่มันเข้ากับสถาน
มี keyword ซึ่งก็แม่มันทำไมต้องไปพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะส่วนกรณีที่ทางบิ๊กอัดที่เป็นคู่กรณีกับบิ๊กโจ๊กออกมาเปิดโปงว่าบิ๊กโจ๊กเองก็ใช้บัญชีม้าเป็นปกติมีการเอาบัญชีแนะนำให้เอามาโชว์เลยที่
ก็ผมบอกให้ฟัง
ครับ
เวลาคนกระทำผิดเนี่ย หรือคนที่เกี่ยวข้องกระทำผิดเนี่ย
ครับ
จะไม่เอาเรื่องของตัวเองมาออก ใช่ไหม
ครับ
ก็จะเอาของคนอื่น นั้นผมไม่ว่าใคร เอาสุภาษิตนี้ไปไง อย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น
โอเค
เพราะบางคนมันไปตรงอุดมคติฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อน
เอาละค่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะในช่องบอก9เล่า10แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ